นี่นะคะ อะไร รอดูรอดู จะเริ่มแล้ว
ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากเลยไม่เคยเห็นรถมาก่อน
พบกับนวัตกรรมสุดหรูสุด Exclusive จากทาง Mercedes-Benz Thailand The New E-Class ได้ณบัดนี้เลยครับผม
สวยนะ
สวย
รถฮะ
ซิตี้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ qinrada .t ก็จะพาทุกคนนะคะ มางาน Grand Opening ค่ะ เปิดตัวรถเบนซ์รุ่นใหม่นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศข้างในเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
โอเคตอนนี้เราก็อยู่ในงานเปิดตัว Benz E-Class 2021 รุ่นใหม่ที่นี่ที่แรก แล้วก็เปิดตัวพร้อมกัน
ทั่วโลก
ทั่วประเทศแม่ทั่วประเทศ
ทั่วโลกอ๋อโอเค
แต่ในเว็บ แต่ถ้าใครอยากมาดูรถเขาก็เชิญมาที่นี่เราสองคนก็ได้รับเกียรติจากเบนซ์ไทยแลนด์ ให้มางานเขาด้วย
เป็นแขกผู้ขี้เกียจ
ก็ดีใจมาก
เอาไม่แก้เลย
ผู้มีเกียรติ
โอเคทันปะ
โอเค ก็เดี๋ยวเราก็ให้ดู รถทั้ง3รุ่นที่เขามาโชว์สีขาว สีเทา สีดำ ว่า แต่ละคันสวยขนาดไหน
แต่ว่าฟุกอาจจะไม่ค่อยดูรถหรอก
ดู
จะแบบ
แต่รถ
รถแบบขาวเลยฮะ
ใช่
ขาวมาเลยรถอะ โอเคไว้
รถมันสีขาวไง
โอเคไว้เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศในงานมาฝากนะคะ
โอเค
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Premiere Live ของ Mercedes-Benz ประเทศไทย ก่อนหน้านี้จูได้สัมภาษณ์ท่านผู้บริหารทั้ง 4 ท่านไปแล้วนะคะ
นี่นะคะ อะไร รอดูรอดู จะเริ่มแล้ว
ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากเลยไม่เคยเห็นรถมาก่อน
เวอร์เวอร์
พบกับ
ตัว
สุดหรูสุด Exclusive จากทาง Mercedes-Benz Thailand Delivery E-Class ได้ข้างหลังนี้เลยครับผม
AMG เลยสีเหมือนกันสีดำ แก้ว แต่งรถ เป็นดีเซล ดีเซล คือว่าตอนนี้เรามีตัว EV Dynamic นะครับทำ dynamic ตอนนี้ของอวกาศไม่ได้นำมาโชว์เดี๋ยวยังรออยู่นะตอนนี้ยังไม่มีที่ไหนมีรถแล้วก็เป็นดีเซล
มีที่เขาพามาเปิดดูคันจริง
ทุกอย่าง option ได้แบบนี้หมดเลยเบาะมีสีดำเบาะเดียว
320
ไม่มี
ซึ่งภายใน
ลองเข้าไปนั่งดูได้พวงมาลัยแบบนี้เลย
ตัวนี้จะมาเป็นแบบหน้าจอ MBUX ขนาด 12.3 นิ้วที่เรียกว่าเป็นหน้าจอ
อันนี้ก็เป็นด้านในนะคะ
อัจฉริยะ
เป็นไง
พวงมาลัยใหม่ด้วย
พวงมาลัยเป็นแบบโฉมใหม่
ใหม่กับแบบเดิม
พวงมาลัยใหม่ นะเป็นพวงมาลัยสองชั้น สวยมากตัวเนี้ยฮะ
ก็มีแค่ E-Class เลยใช่ไหมพี่
ใช่
ที่เป็นพวงมาลัยใหม่แบบนี้
ก็ตอนนี้เราเริ่มที่ E-Class ผมคิดว่าต่อไปก็จะทยอย
นี่เลยครับ
Class
ถ้าเป็น ตัว E 2 0 0 E AMG Sport
C Class ทยอยเปลี่ยนหมด
สวยนะ
สวย
รถฮะ
พิตตี้
<laughs>
ชมมาขนาดนี้
ก็ วันนี้นะครับเรานำ E-Class รุ่นย่อย รุ่นแรกลงมา ทางด้านขวามือของผมนี้นะครับก็คือ Mercedes-Benz E 2 2 0 E AMG Sport ทางซ้ายมือของท่านนี้นะครับก็จะเป็น E 300 E AMG ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้จะแต่งตกแต่งแบบ AMG ทั้งหมดเลยแต่ว่า
อันนี้คือรุ่นอะไรคะ
อันนี้คือรุ่น
อุ้ย
เครื่องดีเซลครับ
อ่ะ
ข้างในก็จะไม่เหมือนตัว AMG เมื่อกี้
จะเป็นแบบพวงมาลัยแบบสามเหลี่ยม
พวงมาลัยสามเหลี่ยม
ตัววี
รุ่นใหม่เปิดตัวคันแรก ที่เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ นี่เป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับ ภายในก็จะเป็นอย่างนี้ แอร์4ตัวเหมือนเดิมเหมือนรุ่นก่อนหน้า เป็นไง
สวยดี
ชอบไหม
เอาจริงๆชอบทุกตัวเลย
ชอบทุกตัวเลย
ใช่ คือแบบว่าดีทุกรุ่น
จริงๆ
น่ารักอะ
ข้างในใหม่หมด ถ้าลองจับ touchpad
อ๋อ ก็คือเป็นเมาส์
มันกระดึกกระดึกวะ ความรู้สึกอะ ชอบ touchpad มาก
นี่เขาก็มี สปาเกตตี้น้ำยาปูกับข้าวผัดด้วยนะคะ ก็ กินเล่นๆกรุบๆเธอ เป็นไง
อร่อยมาก
ยังไม่ได้กิน
อ๋อเหรอ
<laughs>
หิวแล้วเนี่ย หลังจากดูรถ เปิดตัว ก็
ยังไม่ได้กินอะไรเลย
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เสร็จปุ๊บออกไปกินชาสีหมี่เกี๊ยวต่อ
คนก็เริ่มหายไปแล้วนะ ใช่ไหม
เออเขาอยู่ตรง
แป๊บเดียวเอง เป็นไงบ้าง
พอแล้วมั้ง
โอเคเราก็ถึงคันที่
ใช่
ตั้งใจจะซื้อให้จี๊ดแบบว่า เป็นคันที่แบบว่าสะดุดตาที่สุดในวันนี้เลย
อ่าฮะ
เห็นแล้วแบบว่าเหมาะมาก
อ่าฮะขนาดคะ
คัน
ใช่ ก็คือน้องจอดได้แบบครึ่งคันของเบนซ์ เล็กขนาดนี้ให้ฉัน
เล็กมากดูดิ
ขับจักรยานไหมอะ
แบบมือถึง
เธอ รถเขา
สวยแต่สวยมากเลยนะดูดิไม่เคยเห็นคันไหนซิ่งเท่าคันนี้มาก่อนเลย
เออ ดูแบบดูดี โอเคค่ะ เราก็พาทุกคนชมบรรยากาศในงานไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็วันนี้คลิปของเราก็หมดแค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ ใน qinrada .t แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย